ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เรามีภารกิจนะครับ ติดตามน้องงูเหลือมยักษ์นะครับ ที่ตกลงไปในคลองประปานะครับ ขณะนี้ก็ยังไม่มีใครมาช่วยเหลือเขานะครับ ตอนนี้เรากำลังเดิน ตามหาเขาอยู่นะครับ ไม่ทราบว่าเขาแอบอยู่ตรงช่วงไหนนะครับ อันใดลงคลองประปาก็ระวังนิดหนึ่งนะครับ มีงูเหลือมนะครับ ขนาดใหญ่อยู่ในคลองนี้นะครับ เมื่อเช้าเราทำคลิปไปแล้วนะครับ ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ อันตรายนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครลงไปในคลองประปาช่วงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็ตามภารกิจ ช่วยน้องเขาอยู่นะครับ นี่ครับ คลองประปา ขึ้นลงก็ลำบากครับอย่าว่าแต่งูเลยครับ คนก็ขึ้นไม่ได้ครับ นี่ครับ เราก็ เราตามจนค่ำแล้วครับ วันนี้ คงจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับ คลิปสุดท้ายที่เราจะต้องตามน้องงูไปต่อไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีครับ